จริงๆแล้วสำหรับประเด็นนี้เนี่ยคุยกับท่านอาจารย์อิสหากไว้ว่าหลังจากที่เราได้บรรยายคืนนี้ในแง่ของข้อมูลที่เป็นเทปเป็นซีดีก็ตาม เราจะตั้งใจกันไว้อินชาอัลลอฮ์จะทำเป็นหนังสือ นะครับเพื่อที่จะได้ได้ศึกษาได้มีโอกาสไปทบทวนไปอ่านเพราะจริงๆแล้วที่อาจารย์อิสหากทำไว้เนี่ยทำเป็นตำราเล่มหนึ่งได้เลย แต่เนื่องจากว่าเวลาจำกัดเราก็ตัดส่วนสำคัญมาพูดคุยเพราะผมถือว่าเรื่องนี้ถ้าปล่อยผ่าน แล้วมองว่าเป็นธุระไม่ใช่เนี่ยฟิตนะห์อันใหญ่หลวงมันจะเข้ามาสู่สังคมมุสลิมแน่นอน มันเป็นการเปิดประตูที่แล้วเราที่สุดแล้วเราก็จะสกัดกั้นไม่ได้เพราะเพราะวันนี้สังคมเราแปลกชอบเห็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่แล้วมองเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็เกิดปัญหาไม่จบฉะนั้นหน้าที่เราก็คือต้องขจัดสิ่งเหล่านี้ไป อาจารย์คอลิดได้เปิดประเด็นและได้ได้บางส่วนก็อ่านถ้อยคำของตัฟซีรแล้วก็ได้กล่าวชื่อและท่านก็บอกว่าหนึ่งท่านได้อ่านเกี่ยวกับ คำอธิบายของอายะห์ดังกล่าวนี้แล้วสรุปว่าทั้งที่ระบุชื่อและที่อ่านรายละเอียดไปนั้นไม่มีตัฟซีรเล่มใดบอกระบุว่าผู้จุดไฟคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้สรุปชัดเจนนะไม่ต้องคลุมเครือเพราะเราปักธงตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าแปลว่ามุฮัมมัดผิดสถานเดียว ไม่มีถูก แล้วไม่ถูกยังไงอธิบายเป็นลำดับลำดับลำดับจนกระทั่งถึงอ่านตัฟซีรทั้งหลายทั้งปวงในซีกที่เขาไม่เอา ในซีกที่เขาไม่อธิบายไม่แปลอย่างนี้ ผมเชื่อว่ามีเทปบันทึกว่าชื่อหนังสืออะไรบ้างอ่านตรงไหนบ้าง ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง อยากจะให้อาจารย์อิสหากได้ไล่มาจากคำอธิบายของซอฮาบะห์ ของอิบนุมัสอูดของอิบนุอับบาส ไล่ลงมา เพื่อที่จะ ต่อเติมส่วนนี้ให้มันสมบูรณ์นะครับเพราะมันมีชัดเจนในคำอธิบายของอิบนุอับบาสอัศฮาบะห์อาวุโสอิบนุมัสอูดซอฮาบะห์อาวุโสนะครับว่าท่านเข้าใจอย่างนี้เหมือนกับที่ มีคนบางคนพยายามจะเอานบีมูฮัมมัดไปใส่ตรงนี้เนี่ยตกลงมีไหมเชิญอาจารย์อิสหากครับ
บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับที่ขึ้นหน้าจอพี่น้องนี้ผมเขียนไว้อย่างนี้นะจากนักอธิบายอัลกุรอาน หนึ่งระดับซอฮาบะห์ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คืออิบนุมัสอูด พี่น้องครับ ย้ำนะฮะว่าอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺประทานให้ท่านนบีมุฮัมมัด เสร็จแล้วท่านนบีมุฮัมมัดก็เอามาสอนลูกศิษย์ ถามว่าสอนอะไรสอนให้จำเฉยๆหรือสอนให้เข้าใจด้วย มีบันทึกจากท่านอับดุลเราะห์มานอัลซุลามีบอกว่าเราซอฮาบะห์เนี่ยเรียนอัลกุรอานจากท่านนบีทีละสิบอายะห์อินมันวะอามาลาทั้งอินมูด้วยแล้วก็อามันด้วย เห็นไหมเพราะฉะนั้นอาวุโสทั้งหลายอย่างเช่น อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเป็นหนึ่งนะในบรรดาซอฮาบะห์ที่ถือว่าเป็นอุลามะ ท่านได้ให้ความหมายไว้อย่างนี้พี่น้องครับ บอกว่าอานิบนุมัสอูดวะอัน นาซินมินอัศฮาบินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีรายงานจากท่านอิบนุมัสอูดและจากคนอีกหลายคนจากสาวกของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอายะห์ที่บอกว่ามาซาลุฮุมกะมาซาลิลลซิสตากอดนารอนะผมไม่อ่านแล้วนะฮะผ่านไปก่อนเพราะว่า <coughs> เอามาถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแต่งนิดหน่อยเพราะดูเหมือนจะตัวมันจะกระโดดเอาละ ตรงนี้มีข้อความสำคัญอยู่อย่างตรงนี้ฮะ ซะอัมอันนะอุนาซันดัคลุฟิลอิสลามมักดะมะ อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดย อ้างถึงการที่มีคนกลุ่มหนึ่ง หมายถึงรายงานจากอิบนุมัสอูดและจากซอฮาบะห์อีกหลายท่าน บอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งได้เข้ารับอิสลาม เมื่อท่านนบีมาใหม่ๆก็แปลว่านบีจากอพยพไปเนี่ย นะก็ไปเจอก็มีคนมารับอิสลามพี่น้องมาดูข้อความต่อไป มาถึงไหนก่อนที่นบีมาถึงมะดีนะห์ซุมมะอินนะฮุมนาฟะกูนี่ตรงนี้ต่อมาพวกนี้ก็เป็นมุนาฟิก ชัดนะ ฟะกานะมิสลุฮุมฟะกานะมะซะลุฮุมกะมะซะลิรอจุลินฟีซุลมะติน เพราะนั้นไอ้พวกที่เข้ารับอิสลามในเบื้องต้นแล้วมาเป็นมุนาฟิกในเบื้องหลัง อิบนุมัสอูดและซอฮาบะห์อีกหลายท่านบอกว่า พวกนี้ เหมือนกับสภาพของคนคนหนึ่งที่อยู่ในความมืด ฟะเอากอดะนารอพี่น้องครับแล้วก็จุดไฟขึ้น ฟะลัมฟะอัฎออัตฮาว ฟะอัฎออัตละฮูมาฮาวละ สำนวนต่างกันนิดหนึ่งแล้วก็ไฟมันก็ส่องสว่างรอบตัวเขา เออเขาก็ปลอดภัยนะฮะมินก็จะเอาอาซาอันนี้ตกไปนิดหนึ่งนะฮะเขาก็ปลอดภัยจากอะไรจากอันตราย จากสิ่งที่ ไม่เอ่อเป็นสิ่งที่ก่อเกิดโทษแก่เขาฟาอับซอรฮูฮัตตาอารฟะมายัตตะกี แล้วก็พอมองเห็นอะไรต่อมีอะไรก็ป้องกันได้ ฟะบัยนาฮุวะกะซาลิก ในขณะที่เขาอยู่ในสภาพเช่นว่านี้อิตตอฟิอัตนารุฮูอิบนุมัสอูดและเหล่าซอฮาบะห์บอกไฟคนนี้ดับลงคนที่จุดนี่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับถ้าอิบนุมัสอูดและเหล่าซอฮาบะห์บอกว่าไฟคนนี้ดับลงไฟของคนคนนี้คนคนนี้เป็นนบีใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ไฟนบีมุฮัมมัดเราจะได้มานั่งคุยกันอยู่ทุกวันนี้ไหม เพราะมันมืดบอดไปแล้ว ถ้าไฟนั้นแปลว่าไฟอิสลามไฟนั้นแปลว่าไฟส่องสว่างแก่ชีวิตถ้าไฟนั้นบอกว่าไฟก็คือ แสงสว่างแห่งทางนำ อิบนุมัสอูดและท่านอื่นๆบอกว่าไฟเนี่ยถูกดับลงหรือดับลง นั่นแปลว่าย่อมไม่ใช่ไฟ ที่หมายถึงผู้จุดนั้นหมายถึงมุฮัมมัดอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์และในเมื่อเหล่าซอฮาบะห์ว่าอย่างนี้ให้อีกกี่หมื่นคนอีกกี่แสนคนอีกกี่ร้อยคนอีกกี่อุลามะอุลามะในยุคหลังนะพี่น้องครับอย่ายกขึ้นมาอีกเลย อย่าลืมว่าเราพูดถึงว่า อิลมูไม่ได้กระโดด กุรอานไม่ใช่จู่ๆว่านบีมุฮัมมัดรับมาจากญิบรีลแล้วไม่ได้ผ่านซอฮาบะห์จู่ๆก็ลอยกระโดดเด้งดึงจากยุคโน้นตกมาที่อะไรบ้านป่าหรือตกไปที่บางกอกน้อย หรือจะตกไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มานั่งตีความกันเอาเองอ่ะโดยไม่ต้องผ่านเหล่าซอฮาบะห์เหล่านั้น วันนี้เหล่าซอฮาบะห์ หนึ่งในนั้นก็คืออิบนุมัสอูดหนึ่งในนั้นก็เดี๋ยวผมมีอีกมีอิบนุอับบาสมีใครแต่เอากันว่าอันนี้เป็นสนัดเป็นริวาริวายะที่ญาเมียหน่อยที่กล่าวถึงจากอิบนุมัสอูดและคนอื่นๆเพราะฉะนั้นวันนี้อิบนุมัสอูดบอกไฟของคนคนนี้ดับลงฟะอักบะลาลายดรีมายัตตะกิมินอาซาไปทางโน้นไปทางนี้ก็เลยไม่รู้ว่าไม่รู้จะป้องกันอันตรายได้อย่างไรนี่คือสภาพมุฮัมมัดใช่ไหม มุฮัมมัดใช่ไหมตรงเนี้ยที่บอกว่า ไฟดับแล้วไปไหนไม่ถูกนี่สภาพของมุฮัมมัดใช่ไหม ถ้าคนที่บอกว่านี่แปลว่ามุฮัมมัดก็ได้นั่นหมายความว่ามุฮัมมัดก็มึนงงอยู่ในความมืดใช่ไหม วัลอียาซุบิลลาห์นี่ซอฮาบะห์แปลพี่น้องครับฟะกะซาลิกัลมุนาฟิกและนี่แหละคือสภาพของมุนาฟิกรอวาฮุอิบนุญะรีรบิซะนะดีฮีตรงนี้ตกบานิดหนึ่งนะครับ ฟีตัฟซีริมีสายสนัดมีสายรายงานเรียบร้อยในตัฟซีรอิบนุอิบนุญะรีรตอบรีผมจะผ่านภาษาไทย
ฉะนั้นตรงนี้อิบนุมัสอูดชี้ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด
ครับ ไปไม่ได้ เด็ดขาด
เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดไม่มีหูไหนออกเลยนะครับให้เราเข้าใจว่าอย่าพยายามเอาไปใส่
อย่าเด็ดขาด
นะครับต่อไปอิบนุอับบาส
อันอิบนีอับบาสมาซาลุฮุม นะ อีลาฟะฮุมลายรจิอูนผมอ่านอ่านรวบรัดเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวอยากจะให้อิหม่ามช่วย ตอนท้ายๆสรุปนิดหนึ่งนะให้ดุอาแก่พวกเรา อันอิบนีอับบาสกาวลุฮูมาซาลุฮุมกะมาซาลิลลซีอิสตัวกอดนาราอีลาฟะฮุมลายรจิอูน ดูอิบนุอับบาสว่าไงดอรบะฮุลลอฮุมาซาลัลลิลมุนาฟิกจบไหมหรือลิลิลิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตรงนี้ใช้เป็นอะไรพี่น้องครับใช้เป็นเอกพจน์ ไม่ใช่มุนาฟิกีนนะมุนาฟิกนั่นแปลว่าคนจุดไฟนั้นอิบนุอับบาสเหมารวมว่าคือมุนาฟิกไม่ใช่มุฮัมมัด
อาจารย์ใจเย็น
นะ วะกอลุฮุซะฮะบัลลอฮุบินูริฮิมกอละอัมมันนูร ฟะฮุวะอีมานุฮุมอัลลซียะตะกัลละมูนบิฮเพราะนั้นอันว่าความสว่างของพวกเขาก็คืออีมานที่พวกเขาพูด ว่าอัมมุซุลมะฟะฮิยะฎอลาละตุฮุมวะกุฟรุฮุม คำว่าความมืดก็คือความฎอลาละและการปฏิเสธของพวกเขายะตะกัลละมูนบิฮมันก็พูดอีกเหมือนกันในพวกมุนาฟิกวะฮุมวะฮุมกอมุนกานูอะลาฮุดานี่คือคำพูดของอิบนุอับบาส พวกนี้ครั้งหนึ่งอยู่ในทางนำซุมมานุซิอามินฮุมไอทางนำนี้ถูกถอนออกไปฟะอะทาบะอดซาลิกเป็นไปไหนไม่ถูกรอวะฮ์อิบนุจารีรอัตบรีไอดันบิซะนะดีฮิฟีตัฟซีรีเพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับจากอิบนุอับบาสจากอิบนุมัสอูดและเหล่าซอฮาบะห์ชี้ตรงกันว่าอันนี้มุนาฟิกไม่ใช่มุฮัมมัดอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองไฟของคนคนที่ว่านี้จุดขึ้นเนี่ยเป็นเนอร์ เป็นไฟที่ไหม้มือได้เนี่ย ถูกดับลงและดับลงอิบนุมัสอูดยืนยันอย่างนี้เพราะนั้นวันนี้ใครจะไปบอกอย่างไรนั้นฟังไม่ขึ้นโดยประการทั้งปวงและวันนี้ถ้าสองคนสามคนห้าคนเหล่านี้คุณไม่เอาตับเซตจากเขาแต่คุณจะไปเอาจากใครมาหักล้างคนเหล่านี้ผมจนปัญญาและก็คนที่เป็นชาวบ้านทั้งหลายคิดว่าจะตามแบบนั้นได้ทั้งคู่เชิญผมหมดภาระผมหมดหน้าที่วันนี้ผมชี้แจงความจริงเป็นอันวยุติเข้าใจนะฮะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับเชิญอาจารย์มีน
ครับ อาจารย์ฮะเมื่อเมื่อเราคุยกันมาเนี่ยแล้วเราชี้ชัดเจนว่าหนังสือที่ตำราตำราที่เราเอามาอ่าน ไม่มี ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ชี้ว่าว่าคนจุดไฟคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ครับ
เพื่อเปิดให้พี่น้องได้รู้ว่า ซีกที่บอกว่ามี หนึ่งเป็นคนยุคไหน สองเป็นใคร แล้วเปรียบเทียบกับคนยุคแรกกลุ่มแรกหนังสือตำราตำราข้างต้นที่เราได้กล่าวไว้ได้หรือไม่ เป็นสังเขปเป็นประเด็นอาจารย์อยากจะให้เปิดประเด็นนี้ว่าถ้ามีกล่าวเนี่ยที่เขากล่าวอ้างกันเนี่ย
ใครเป็นคนแรก
มันมีในที่ไหนอย่างไรอาจารย์
พี่น้องครับ ผมบอกได้เลยนะฮะ มีแน่นอนครับ คนที่กล่าวอย่างนี้นะมีแน่นอนแต่พี่น้องรู้ไหมเนี่ยตัวหนังสือฝรั่งเนี่ย ผู้ที่ให้ความหมายการเปรียบเทียบในอายะห์ที่สิบเจ็ดจากซูเราะห์บะเกาะเราะห์คนแรกนะที่แปลว่ามุฮัมมัดก็คือมุฮัมมัดอาลีหัวหน้ากอดยานีลาฮอร ทำไมผมใช้คำว่าคนแรกพี่น้องครับเพราะคนที่อ้างชื่อภายหลังเนี่ยเป็นคนที่มาทีหลังทั้งหมดอาจจะมีคนอาหรับสองสามคนเดี๋ยวเราจะคุยถึง
ครับ ครับ
นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ผ่านนะไม่ผ่านประเด็นไหนทั้งนั้น แต่คนแรกตามประวัติแล้วมุฮัมมัดอาลีมาก่อนเพื่อน
อืม
หนังสือของเขานะครับก็คือกุรอานมะญีดภาคภาษาอังกฤษ ในอายะห์ที่สิบเจ็ดผมตัดเอามาเป็นภาพนะฮะเอามาแปะไว้ในนี้ อันนี้เป็นการแปะภาพลงไปนะฮะ มาซาลุฮุมกะมาซาลิลลซีสตากดนารอผมเขินเหลือเกินที่จะอ่านภาษาฝรั่ง นะเพราะว่าตอนเล็กแต่น้อยเนี่ยผมเรียนแต่ภาษาอะไรภาษาอาหรับภาษาไทยนะครับภาษาไทยก็ยังอ่อนนะ เพราะเรียนน้อยกว่าภาษาอาหรับ Their parable is the parable of one who นะ kindle อ่านอย่างเงี้ยผิดถูกว่ากันทีนะ a fire นะอุปมาของพวกเขานะอุปมาของคนที่จุดไฟแล้วมี A ตัวเล็กๆพี่น้องเห็นที่ผมวนอยู่นี่ไหมฮะ มี A ตัวเล็กๆนั่นคือหมายถึงก็กำลังจะ footnote กำลังจะอธิบาย ตามไปดูไหม ตามไปดู footnote เขาหน่อย แป๊บนี่ footnote สิบเจ็ดก็คืออายะสิบเจ็ด A ก็คือ footnote ที่โยงมาจากข้างบน The kindler of the fire is the holy prophet หมายถึงนบีเห็นยัง ผู้จุดไฟหมายถึงนบี Who kindled the roach of light จุด roach ก็หมายถึงประกายไฟดวงไฟลูกไฟ light ก็แปลว่าส่องแสงสว่าง The opening word of the hadith are เขาบอกว่าหะดีษในต้นๆเนี่ยหะดีษนบีคำพูดนบีในช่วงแรกๆนบีเคยพูดไว้อย่างนี้บอกว่า my example is the example of a man who kindle ตรงนี้บิดเบือนหะดีษพี่น้องครับเพราะสำนวนนี้ไม่มีอยู่ในหะดีษ สำนวนนี้ไม่มีอยู่ในหะดีษตัดตอน แปลว่า อุปมาของฉันอุปไมยดังชายคนหนึ่งไม่มีอยู่ในหะดีษนบีพูดอย่างนี้พี่น้องครับอุปมาฉันและพวกท่านทั้งหลายอุปไมยดังชายคนหนึ่ง จำไว้นะฮะเขาโยงไปที่บุคอรี บี แปดสิบเอ็ดนะบท แล้วก็เล่มอะไรเนี่ย ไปดูแล้วไม่ใช่อย่างนี้นบีพูดว่าอุปมาฉัน อุปมาพวกท่านอุปไมยดังชายคนหนึ่ง ตอนนี้ตัดคนกลุ่มหนึ่งออกไปเอานบีไปชนกับคนคนเดียวเห็นไหม คำว่าพวกท่านทั้งหลายถูกตัดออกไปตกลงว่าเอาหะดีษที่มีคนอ้าง นะว่าอยู่ในสุเราะห์อัรเราะอ์ ที่บอกว่าสิบสี่สุเราะห์สิบเอ็ดสุเราะห์เนี่ยสิบสองสุเราะห์เนี่ย ที่อิบนุกะซีรยกมาเป็นเรื่องอธิบายอุทาหรณ์เฉยๆว่ามีน้ำมีไฟมีน้ำมีไฟมีน้ำมีไฟ ไอ้วะคนแรกที่เอามาแปลอายะห์สิบเจ็ดในสุเราะห์บะเกาะเราะห์หาตัวเจอแล้วพี่น้องครับก็คือมุฮัมมัดอาลีหัวหน้าลาโฮ อาลารอกมิอัมฟิก ใครอยากจะได้หรือไม่ก็ช่างแต่นี่คือความจริง ถ้าใครจะมายกว่าเอ้าคนนู้นล่ะผมต้องตั้งคำถามมาก่อนไอ้วะนี้หรือเปล่า มาก่อนหรือมาหลัง ถ้ามาหลังมีสองกรณีไอ้วะนั้นเพิ่งคิดได้มาตรงกับก็อดยานี หรือไม่ไอ้วะนั้นก็ลอกมาจากก็อดยานีมีสองอย่างหนึ่งคิดได้เองถูกไหมฮะ เพิ่งคิดได้เอง ก็เลยพอดีเผอิญไปตรงก็อดยานีหรือไม่ก็ไปลอกมาจากมูฮัมหมัดอาลีลาฮอร
คนนี้เป็นมุสลิมไหม
ฮะไม่เป็นครับ
อ๋อ
หัวหน้าก็อดยานีเป็นได้ไง
ผมถามเพื่อจะรู้ให้บอกว่าเล่มแรกที่เอามาคนแรกที่กล่าวคือคนที่ไม่ใช่มุสลิม
ถ้าใครคิดว่ามีอินมูมีความจริงมีสิ่งที่เป็นประจักษ์ผมกล้ายืนยันนะเขียนหนังสือออกมาแล้วประจานผมสักวันนี้นะพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้บอกว่าสิ่งที่ผมยกมาทั้งหมดนี่ไม่มีความเป็นจริง พิสูจน์กันด้วยความจริงพี่น้องครับนี่คือคนแรกที่ชี้ว่าอายะห์สิบเจ็ดเนี่ยแปลว่านบีก็ได้ ส่วนคนอื่นๆที่มาทีหลังจะเป็นอาหรับหรือเป็นไทยก็แล้วแต่เนี่ยผมบอกได้เลยไม่ก่อนมูฮัมหมัดอาลีหลังจากมูฮัมหมัดอาลีทั้งหมด
อืม
และถ้าหลังจากมูฮัมหมัดอาลีทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นไปได้สองทาง หนึ่งลอกมาสองไม่ได้ลอกคิดเองพอดีไปตรง เข้าใจนะคิดเองแล้วพอดีไปตรงประทานโทษพี่น้องครับกุรอานคิดเองได้เหรอ ประทานโทษตัฟซีรกุรอานไม่ดูอิบนุอับบาสไม่ดูอิบนุมัสอูดได้เหรอ แล้ววันนี้ถ้าย้อนกลับไปดูอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดจะแปลอย่างนี้เหรอ นั่นแสดงว่าไม่ได้ดูอิบนุอับบาสไม่ได้ดูอิบนุมัสอูดแต่มาดูมุฮัมมัดอาลีมันก็เลยตรงของ มุฮัมมัดอาลีประทานโทษมันมีความจริงอยู่แค่นี้ไม่มีเกินนี้เชิญอาจารย์มิน
ครับ นี่นี่คือชื่อหนังสือชื่ออะไรอาจารย์
เอ่อกุรอานมะญีดอันนี้
โอ
ภาคภาษาอังกฤษ
้ นะ
ของมุฮัมมัดอาลี
บ้านเรามีไหม
บ้านเรามีภาคภาษาไทย
<laughs> ก็ให้พี่น้องได้ได้เห็นประเด็นนะฮะที่ผมพยายามย้อนถามไปถามมาเนี่ยเพื่อจะให้เห็นประเด็นว่าจริงๆแล้วมันมาจากไหน แล้วที่พยายามอ่านมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงที่มีการบรรยายกันมาเนี่ยนั่นคือบรรดา ผู้ทรงความรู้สหาบะห์ตาบีอีนบรรดาอุลามะตัฟซีรทั้งหลายที่เขาพูดตรงกันหมด ว่ามันไม่ใช่นบี อาจารย์คอลิฟยืนยันตรงนี้อาจารย์อิสหากยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีเล่มไหนที่เราอ่านกันมาทั้งหมดว่าคนที่จุดไฟคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาจารย์อิสหากว่าตอกย้ำว่าเล่มแรกที่พบ ก็คือ ในมูฮัมหมัดอาลีเป็นกอดิยานี ซึ่งสรุปชัดเจนว่าไม่ใช่มุสลิม ถ้าวันนี้พี่น้องยังสงสัยว่ามันจะได้ไหม ผมว่าเลิกสงสัยได้แล้ว ขจัดข้อสงสัยเหล่านี้ให้หมดไปได้แล้ว นี่คือคนที่หนึ่งอาจารย์
ครับผม
เอาเป็นประเด็นก็ได้อาจารย์ไม่ต้องลงละเอียดมีใครอีกเพื่อจะเปรียบเทียบเพราะมันต้องต้องคือวันนี้ชาวบ้านคนที่ฟังบางทีอาจจะแยกไม่ออกว่าซีกหนึ่งเป็นใครอีกซีกหนึ่งเป็นใครในเชิงวิชาการจะต้องเปรียบให้เห็นว่าสถานะของคนที่บอกว่าใช่มีเป็นได้กับคนที่บอกเป็นไม่ได้เนี่ยมันต่างกันฟ้ากับเหว มันต่างกันเยอะแล้ววันนี้เราจะได้สรุปได้ว่าเอ๊ะฉันจะได้หมดข้อสงสัยดังกล่าวนี้ไปเชิญอาจารย์ฮะต่อ